สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำข้อสอบเคมี A-Level ปี 66 นะคะ ข้อที่ 2 โดยพี่ปันจากเพจจะสอบอยู่แล้วมาทำโจทย์กับพี่ปันกันเถอะนะคะโอเคสำหรับข้อสอบ A-Level ก็เป็นข้อสอบที่เปลี่ยนมาจาก9วิชาสามัญนะคะ ซึ่งน้องๆจะได้ใช้ในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ในระบบ TCAS นั่นเองนะคะ ซึ่งไปดูโจทย์กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 บอกว่าพิจารณาข้อมูลของธาตุสมมุติ Q และ R ดังต่อไปนี้ก็คือไอออน Q 2ลบนะคะ เป็นไอออนลบเนาะ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกับแก๊สมีสกุลในที่อยู่ในหมู่ที่อยู่ในคาบที่ 3 โอเค แก๊สมีสกุลคืออะไร มันคือแก๊สที่อยู่เป็นอะตอมเดียวก็เป็นแก๊สได้ ดังนั้นเขากำลังพูดถึงธาตุหมู่ 8 นะคะ โอเค และ Q 2ลบตัวนี้นะคะ ถ้า 2 ลบหมายถึงรับอิเล็กตรอนเข้ามา 2 ตัวเนาะ ถ้าเป็นประจุบวกคือการเสียอิเล็กตรอนออกไปนะคะ แล้วก็ถ้าลบก็คือการรับอิเล็กตรอนเข้ามา ดังนั้น Q 2ลบในที่นี้ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกับธาตุแก๊สมีสกุลที่อยู่ในคาบ 3 แปลว่าเขาจัดมี 3 ตำแหน่งนะคะ ก็ได้เป็น 2 8 แล้วก็ 8 เพราะว่าจัดเหมือนกับแก๊สมีสกุล ดังนั้นถ้าเป็น Q ธรรมดา โอเค 288 นั่นคือการรับอิเล็กตรอนเข้ามา 2 ตัว ถ้าเป็นตัว Q อะตอมปกติเนี่ย แปลว่าอิเล็กตรอนน้อยกว่านี้ 2 ตัวนะคะ ก็จะเหลือเป็น 2 8 แล้วก็ 6 นะคะ สรุปได้ว่าอยู่หมู่ 6 คาบ 3 นะคะ หมู่คือดูที่วาเลนซ์อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็คาบคือตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งที่ 3 ก็เลยเป็นคาบ 3 ทีนี้มาดูอีกข้อกำหนดหนึ่งก็คือธาตุ R นะคะ มีอิเล็กตรอนใน 3p ออร์บิทัลเท่ากับ 5 อิเล็กตรอน 3p คืออะไรคะ p เนี่ยคือ subshell เนาะ จะมี s p d f นะคะ โอเค สำหรับ s นะคะซ้ำนิดนึง s box s เนี่ยจะมี 1 box นะคะ หรือ 1 sub orbital p นะคะ มี 3 d นะคะ มี 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ f มี 7 นะคะ เวลาเรียงอิเล็กตรอนลงไปใน subshell นะคะ 1 กล่องเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด 2 อิเล็กตรอน ดังนั้นสำหรับ S box นะคะก็จะมี 1 2 เต็มนะคะ S อยู่ได้ 2 ตัว P ก็คือ 1 2 3 4 5 6 P อยู่ได้ 6 นะคะ D ก็ 10 F ก็คือ 14 เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมเวลาเขียนเรียงก็คือเรียงจากซ้ายไปขวาให้เต็มก่อนแล้วค่อยเอาอิเล็กตรอนมาใส่เพิ่ม ใน 1 ช่องอยู่แบบ spin up และ spin down นะคะอิเล็กตรอนเนี่ย ดังนั้นถ้าตัว R นะคะ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนใน 3p ก็คือ p box ที่มีอยู่3 box นะคะ ใน 3p มีอยู่ 5 อิเล็กตรอน ก็คือ 1 2 3 4 5 จัดแบบนี้นะคะ แล้ว 3p หมายถึงอะไร เขาก็ต้องไล่มาจาก 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 แล้วก็ 3p มี 5 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยก็จะรวบเป็นชั้นที่ 1 มี 2 ก็เป็น 2 นะคะ ชั้นที่ 2 มี 2 กับ 6 รวมเป็น 8 นะคะ แล้วก็ชั้นที่ 3 มี 2 กับ 5 รวมเป็น 7 2 8 7 อันนี้ก็จะเป็นหมู่ 7 คาบ 3 นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะว่าอยู่หมู่ไหนคาบไหนทั้ง 2 ตัวเลย เราก็มาพิจารณาค่ะนี่ตัว R แล้วก็นั่นตัว Q นะคะ โอเค ข้อที่ 1 นะคะ เขาถามหาข้อใดถูกต้อง ข้อที่ 1 คือ R อยู่ในคาบที่ 3 หมู่ 5 ไม่ใช่นะคะ เพราะมันต้องหมู่ 7 ข้อ 2 ค่ะ ขนาดของ R มีขนาดใหญ่กว่า Q ขนาดจะดูยังไง โอเค เป็นเทรนด์ตามตารางธาตุนะคะ นี่กำลังจะวาดลักษณะตารางธาตุขึ้นมาแล้วกัน โอเค เรียงไปหมู่ 1 หมู่ 2 แล้วก็ transition นะคะ 1A 2A แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 3A 4A 5A นะคะ 6A 7A แล้วก็ 8A เรียงไปนะคะ ตามตารางธาตุก็คือ จากบนลงล่างนะคะ คือเทรนจากเล็กไปใหญ่นะคะ แล้วก็จากซ้ายไปขวาคือใหญ่ไปเล็กค่ะ โอเค จากบนลงล่างเล็กไปใหญ่เพราะว่าระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ n เท่ากับ 1 ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ n เท่ากับ 2 ไล่มานะคะ คือระดับชั้นพลังงานหมายถึงมีนิวเคลียส 1 อันอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ แล้วก็จะมีชั้นพลังงานคาบที่ 1 หรือ n เท่ากับ 1 อ่ะ ก็มีแค่วงเดียวนอกสุดนะคะ ถัดไปชั้นที่ 2 ก็มี 2 วง ถัดไปก็ 3 วงแบบนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าชั้นมันเลยใหญ่ขึ้น ถ้าดังนั้นในหมู่เดียวกันก็เรียงไปใหญ่ไปเล็กนะคะ และถ้าในคาบเดียวกันจากซ้ายไปขวาก็ใหญ่ไปเล็กเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวนะคะ หรือค่า electronegativity ค่า EN นั่นเอง มี top 5 นะคะ EN ที่สูงสุดในตารางธาตุก็จะมี F O Cl N Br โอเค ฟลูออรีน ออกซิเจน คลอรีน ไนโตรเจน และโบรมีน ก็จะเรียงเป็นฟลูออรีนนะคะ อยู่หมู่ 7 ฟลูออรีน ออกซิเจน Cl N แล้วก็ Br โอเคไหมคะ นี่คือ top 5 นะคะ ดังนั้นตัวไหนที่ยิ่งใกล้ F เนี่ย ก็จะมีค่า EN ยิ่งสูง ขนาดยิ่งเล็ก เพราะความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนของเขาอ่ะค่อนข้างเก่งมากตัวก็เลยเล็กมากถ้าเทียบในคาบเดียวกันนะคะ ดังนั้นกลับมาที่ข้อ 2 ถ้าเทียบระหว่างอะตอม R ซึ่งอยู่หมู่ 7 นะคะ กับอะตอม Q ซึ่งอยู่หมู่ 6 ดังนั้นนะคะเห็นเลยว่าในคาบเดียวกันเนี่ยหมู่ 7 ก็ต้องขนาดเล็กกว่าอยู่แล้ว เขาบอกใหญ่กว่าก็เลยผิดนะคะ ถัดไปข้อ 3 ขนาดไอออนของ R ลบจะมีขนาดใหญ่กว่าไอออนของ Q 2ลบ การติดไอออนนะคะ จริงๆก็คือเพื่อทำให้ตัวเองเสถียรเนาะ เช่นอยู่หมู่ 7 เขารับอิเล็กตรอนมาอีก 1 ตัวติดประจุลบ1เขาก็จะครบออกเตตหรือเรียกว่าครบ 8 นะคะ แล้วก็ Q หมู่ 6 ใช่ไหมรับอีก 2 ตัวก็ครบ 8 หรือเรียกว่าครบออกเตต แต่ใดๆก็ตามนะคะ ประสิทธิภาพในการทำให้มันตัวเล็กเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับนิวเคลียสนั่นเองก็คือจำนวนโปรตอนเดิมที่มันมีอยู่ มันคือประสิทธิภาพในวันที่มันจะดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวนะคะ ในที่นี้ก็คือไม่ว่ามันจะรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามา แต่ความสามารถของตัวนิวเคลียสมันอะก็ต้องอิงตามเดิมนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้ว R ก็คือขนาดยังคงเล็กกว่า Q นั่นเองข้อ 3 ผิดนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะธาตุ Q มีจำนวนอิเล็กตรอนใน 3p ออร์บิทัลคือ 6 อิเล็กตรอน กลับมาดูนะคะ การจัด Q นี้ 286 เราจัดหลักไปแล้วนะคะ เราก็มาจัดย่อย ก็คือชั้นที่ 1 มี 2 ตัวมาจาก 1s2 นั่นเองนะคะ ชั้นที่ 2 8 ตัวมาจาก 2s2 2p6 ถัดไปนะคะ ชั้นที่ 3 และ 3s2 แล้วก็ 3p ให้ได้ 6 ตัวนะคะ ก็คือต้องเป็น 3p4 นะคะ ไม่ใช่ 3p6 เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ที่เขาบอกว่าชั้น 3จำนวนอิเล็กตรอนใน 3p ออร์บิทัลจะมี 6 อิเล็กตรอนจึงผิด จริงๆต้องมีแค่ 4 นะคะ ต้องมี 4 แล้วก็ข้อ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วต้องถูกแล้วเนาะนี้ พลังงาน ionization ลำดับที่ 1 ของ R จะมีค่ามากกว่าตัว Q นะคะ มันคือ ความสามารถ ในการดึงอิเล็กตรอนออกยิ่งยากเนี่ย พลังงานมันหมายถึงอิเล็กตรอนตัวแรกที่ถูกดึงออกค่ะ ยิ่งดึงออกยาก นั่นแปลว่า ionization ลำดับที่ 1 ก็จะมีค่ามากกว่านะคะ เพราะต้องใช้พลังงานสูงกว่าในการดึงออก ดังนั้นถ้าเทียบแล้วนะคะ R จะมีขนาดเล็กกว่า Q เนาะ พอเทียบกันอย่างนี้ก็รู้เลยว่า R อิเล็กตรอนตัวแรกที่จะดึงจาก R มันจะดึงออกมายากกว่า Q จึงต้องใช้พลังงาน มากกว่าสำหรับ R นะคะ ดังนั้นข้อนี้คือข้อที่ถูกต้อง โอเค เมื่อเทียบกันแล้วนะคะ ionization ลำดับที่ 1 ของ R จึงมากกว่าตัว Q ที่อยู่ อันนี้หมู่ R หมู่ 7 มากกว่า Q ซึ่งอยู่หมู่ 6 โอเค ค่ะ จากข้อนี้นะคะ เราก็จะจบและได้คำตอบแล้วคือตอบข้อ 5 นะคะ ค่อนข้างใช้ความรู้ทางทฤษฎีอะตอมเยอะเลยนะคะ ทุกข้อต้องใช้ความรู้หมดเลยเนาะ ก่อนเรื่องตารางธาตุคุณสมบัติของธาตุนะคะ โอเค ก็คาดหวังว่าน้องๆ หรือท่านที่ได้มา ชมคลิปนะคะก็จะได้ทบทวนแล้วก็รวมถึงอาจจะได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับ เรื่องของธาตุตารางธาตุไปไม่มากก็น้อยนะคะ ท้ายนี้นะคะก่อนปิดคลิปขอฝากนะคะเพจ Facebook นะคะกับ YouTube Channel ชื่อเดียวกันคือจะสอบอยู่แล้วมาทำโจทย์กับพี่ปันกันเถอะนะคะแล้วก็มี X Twitter นะคะแล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันคือปันนี่151นะคะมีสัญลักษณ์เป็นปลาวาฬน้อยตัวสีฟ้านะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามการทำโจทย์นะคะตอนนี้ช่วงนี้ก็จะทำเป็นเคมี A-Level นะคะจะพยายามทำเฉลยให้ครบทุกข้อเลยนะคะค่ะแล้วก็ ใครมีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากพูดคุยให้กำลังใจก็สามารถพิมพ์มาในช่องข้อความติดต่อนะคะไม่ว่าจะในทางใดก็ทางหนึ่งนี่เช็คทุกช่องทางเลยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจติชมนะคะหรือว่าถามคำถามเพื่อแบบอยากให้ช่วยกันแก้ปัญหาก็ได้นะคะค่ะท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามนะคะแล้วก็ ติดเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ